ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่หน้าร้านชานมไข่มุก Alley แน่ใครเคยกินบ้าง
เอ้ ย
Alley นะคะ Alley Alley
อ่า อ่า
สัญลักษณ์นะคะ
อันนี้กวางกวาง
กวางน้อยเรนเดียร์นะคะนี่เอาให้มันเลือกนี่เลือกให้มันเข้ากับคริสต์มาสใช่ไหมเนี่ย
กวางน้อย ใช
มันต้องมี่กวางมีแซนดี้แล้วก็ต้องมีกวางเรนเดียร์
ใช่
เพื่อความครับนี่
แบบนี้นะคะ
ทีละคน
เคยกินไหมใครเคยกินไหมใครเคยกินยี่ห้อนี้พิมพ์มานะคะ
ถามเพื่อนก่อนถามเพื่อนก่อน
ก่อนจะถามแฟนเพจถามเพื่อนก่อน
อีเพื่อนเคยกินไหมคะเนี่ย
อีเพื่อนไม่เคยกินค่ะอีเพื่อนกินแต่เซเว่น
อันนี้ห้ามเขย่านะคะของยี่ห้อนี้แต่ละยี่ห้อจะไม่เหมือนกันนะห้ามเขย่า
ค่ะ
ใกล้ๆหน่อยโชว์แก้วไว้ใกล้หน่อย
เสร็จแล้วนะคะ ก็เจาะลงไปเลยปึ๊ก
เขาบอกว่าอะไรเจาะแล้วทำไง
อันนี้ ละคน
คนกี่ครั้ง
9 ที
ใครต้องก้าว
สูตรเขามาอย่างเงี้ยค่ะสูตรละที่ร้านเขาบอกว่าต้องเจาะแล้วคน9ทีนะไม่ต้องไปเขย่ามันนะคะให้
แล้วเกิน 9 ทีแล้วเป็นไรอ่ะ
มันจะผสมกันนะคะนัวนัวเนี่ยพอดีเลยจริงๆมันเป็นนมอุ่นมาเลยคุณจับดูข้างล่างข้างล่างเนี่ยจะเป็นนมอุ่นมา
ใช่ใช่เมื่อกี้จับดูก็ว่าทำไมมันอุ่น
จับนมก็ที่อุ่นไหม
เลย จะอุ่นไหมอุ่นมาโอ
อุ่นไหมโอ้อันนี้อุ่นกว่า
ไมโครเวฟเลยค่ะตอนเนี้ย
ค่ะ
ให้คนที่เคยกินแต่กับชานมเซเว่นอ่ะชิมหน่อย
เซเว่น วันนี้นะคะเพื่อนมาเปิดให้เราเปิดประสบการณ์ใหม่ในการกินชานมไข่มุก Alley นี่เดี๋ยวจะดูดให้ดูนะทุกคนอย่าอิจฉาเก๋นะคะ
นะคะ ชาไอ้ไข่มุกมันนิ่มมากแล้วเม็ดแบบว่าใหญ่พอดีมากเม็ดเล็กๆไปคนไม่ค่อยชอบเม็ดประมาณนี้กลางๆนะคะ
อร่อยมาก
เป็นไง
นุ่มนุ่ม
หนุบ หนุบหนุบ
หนุบหนุบเลย
ขอที่
อร่อย
ที่
ขอสามคำ
หมายถึงให้ดูอีกทีเหรอ
ไม่ใช่
นึกว่าได้ดูอีกคำนึง อร่อยมาก